สวัสดีผู้บริหารของ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ครับ ผมมีเรื่องสำคัญที่อยากจะรบกวนครับ ในฐานะที่ผมใช้แพลตฟอร์มของทุกท่านมายาวนาน และในฐานะที่เป็นคนให้ความรู้ด้านการเงิน ในระยะหลังเนี่ยผมมีความกังวลอย่างมากนะครับ ในเรื่องของมิจฉาชีพในโซเชียลมีเดียครับ มิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยใช้ทั้งรูป วิดีโอ และข้อมูลของบุคคลมีชื่อเสียงนะครับในการหลอกลวงเงินของคน หลอกให้คนลงทุนครับ เราได้ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วครับตำรวจธรรมดาก็ไปมาแล้วตำรวจไซเบอร์ก็ไปมาแล้ว คือเราทำเต็มที่เหมือนกันเนาะมิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยเปิดบัญชีปลอม ซื้อโฆษณา แล้วก็ boost ad ด้วยนะครับทำให้การหลอกลวงนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีกครับทำให้คนเนี่ยเสียเงินกับมิจฉาชีพเยอะมากๆครับ ดังนั้นผมจึงอยากขอเสนอ สี่ มาตรการด้วยกันครับ หนึ่ง. เพิ่มความเข้มงวดในการเปิดบัญชี การตรวจสอบบัญชี และการยืนยันตัวตน โดยเฉพาะบัญชีที่ใช้รูป วิดีโอ และข้อมูลของบุคคลที่มีชื่อเสียง สอง. ใช้ เอ ไอ ในการเฝ้าระวัง และตรวจสอบบัญชีที่มีพฤติกรรมน่าสงสัย สาม. สร้างช่องทางที่ง่ายขึ้นต่อผู้ใช้ในการที่จะ report หรือรายงานบัญชีที่ต้องสงสัย หรือบัญชีของมิจฉาชีพ สี่. ให้ความรู้กับผู้ใช้เพื่อให้เขาสามารถมีภูมิคุ้มกันในการป้องกันตัวเองจากการหลอกลวงทางด้านออนไลน์ ผมเชื่อมั่นว่าด้วยความร่วมมือจากทุกท่าน เราจะสามารถช่วยกันแก้ปัญหานี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณมากครับ